กามาพจรก็คือไหลไปตาม ความอยาก ได้ อยากในกาม กามาพจรรูปาพจรอรูปาพจร การ เกิดปัญญาการเห็นแจ้งเนี่ยจะทำให้จิตเราหลุดออกจาก ภพทั้งสาม ไม่ว่ากาม ไม่ว่าความอยากมีอยากเป็นความอยากไม่มีไม่เป็นเนี่ย มันจะหลุดออกจากภพทั้งสามนี้ได้ มันก็ไม่ได้ไปอยู่ชาติหน้าชาติไหนนะแต่มันเป็นภาวะที่มันมีอยู่ในจิตเรานี่แหละ ถ้าเรารู้แจ้งความจริง ว่าเราไม่ใช่เรา รูป ไม่มีอยู่จริง เวทนา สัญญาสังขารไม่มีอยู่จริงเมื่อก่อน <laughs> มันก็จะเห็นว่า ตัวตนของเรารูปเวทนาสัญญาคือความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นของจริง ความรักความชังมันเป็นความจริง ความงมงายเป็นความจริงที่เห็นมันเพราะอะไรเพราะว่ามันมีตัวเราเองนะ มีตัวตนของเรา มีตัวเรามีของของเราอัตตาอัตตนิยาขึ้นมา เราไม่ได้เห็น แบบประจักษ์แจ้ง ในจิตของเราเองว่ามันมีการเกิดและก็ดับ มีการเกิดทุกอันแล้วมันก็ดับไปมีการเกิดและดับไป